ก็เหตุแผ่นดินไหวเนี่ยนะฮะ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือ ออกจากอาคารหมายถึงว่าไปหาสถานที่โล่งอย่าอยู่ใต้อาคารหรือว่า
อืม
อะไรมันที่มันจะร่วงใส่หัวเราได้
ครับ
อันนี้ถ้าอยู่ใกล้ประตูให้รีบออกจากอาคารแต่ถ้าเกิดอยู่ข้างในอาคารให้หาโต๊ะ
ครับ ไปหลบ
แล้วก็มุดไปใต้โต๊ะ
มุดลงไปใต้โต๊ะ
และดูสถานการณ์เพราะป้องกันพวกไฟพวกอะไรพวกนี้ร่วงลงมาฝ้าเพดานร่วงลงมาและพยายามหาทางออกไป
ครับ ใช่ใช่นี่นะฮะก็เมื่อวานก็ได้เห็นภาพหลายพื้นที่นะฮะที่มีคนวิ่งออกก็เดี๋ยวไปดูต่างจังหวัดที่ใกล้ๆกับที่จุดที่เกิดเหตุที่เมียนมาเนี่ย ถ้าเทียบแล้วในจังหวัดที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุก็คือที่แม่ฮ่องสอน
ค่ะ
นะฮะแต่ถามว่าใกล้ไหม
อืม
จากแม่ฮ่องสอนไปที่จุดศูนย์กลางอ่ะมันก็ห่างกันอยู่นะ600 กิโลเมตรประมาณ
อืม
ห่าง600กิโลเมตรโดยระยะทางโอ้โหแต่ขนาดปทุมธานีห่างจากตรงนู้นตั้งไกลยังรู้สึก
ครับ ครับ ใช่
อืม
เลย
ใช่นะฮะ
อีสานบ้านพี่ก็ได้รับรู้
ครับ
รู้สึกได้เลย
เพราะ มันแรงไงทีแรกก็บอก
ครับ
7.7 ใช่ไหมตอนหลังเป็น
ค่ะ
8.2 ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ไปดูที่แม่ฮ่องสอนหน่อยคุณผู้ชมฮะอำเภอปายนะฮะ
อืม
มีภาพนะฮะนี่นะครับ ที่ตำบลทุ่งยาวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ศาลาพักร้อนแหล่งท่องเที่ยวกองแลนพังถล่มนะฮะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ส่วนผู้คนที่อยู่ในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนต่างตื่นตระหนกตกใจจากแรงสั่นสะเทือนวิ่งหนีออกจากอาคารบ้านเรือน หาที่โล่งแจ้งนะครับ นี่นะฮะ ส่วนที่จังหวัดเชียงรายเดี๋ยวไปดูภาพที่สนามบินครับ ซึ่งก็มีผู้คนจำนวนมากที่อยู่ในสนามบินเชียงรายแตกตื่น นะฮะวุ่นวายครับเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็อพยพผู้โดยสารทั้งหมดที่อยู่ในอาคารเนี่ย รีบออกมาจากอาคารสนามบินก่อนนะครับ นี่นะฮะ ส่วนที่ อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายนะครับเขาบอกว่ามีโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของบริเวณจุดก่อสร้างบ้านโป่งศรีนครตำบลรองช้างอำเภอป่าแดดมีคานคอนกรีตที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างพังถล่มและตกลงมาทับรถยนต์หลายคันจนกระทั่งได้รับความเสียหายแต่ว่าโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ ก็ได้มีการเนี่ยสั่งการให้แต่ละอำเภอภายในเชียงรายตรวจสอบความเสียหายว่ามีจุดใดอย่างไรนะครับ นี่นะฮะ คานถล่มลงมานะฮะ คานของโครงการรถไฟฟ้า ไม่ใช่รถไฟฟ้าเป็นรถ
ค่ะ
ไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะฮะ ทับรถยนต์ ส่วนที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็มีประชาชนนับพันครับที่อยู่ในศูนย์การค้าก็วิ่งออกมาจากห้างด้วยความตื่นตกใจหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวและมีแรงสั่นสะเทือนอย่างชัดเจน นี่ฮะ อันนี้ที่ห้างเซ็นทรัลนะครับ ที่ศูนย์การค้าเมย่าบริเวณแยกรินคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทุกคนในห้างก็หนีออกมาอยู่นอกตัวอาคารด้วยความตื่นตระหนกนะฮะหลายคนบอกว่าไม่เคยเจอเหตุแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงแบบนี้ ส่วนโรงพยาบาลอีกหลายแห่งในตัวเมืองก็เร่งอพยพผู้ป่วยออกจากอาคารและปิดการให้บริการชั่วคราว นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกความเสียหายเรื่องของผนังปูนผนังอาคารแตกร้าวนะฮะ ส่วน นะครับอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ลงไปตรวจสอบนะในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะพบอาคารที่เป็นตึกสูงจำนวน4แห่งซึ่งส่วนใหญ่เป็นหอพักนะครับคอนโดมิเนียมที่สูงหลายชั้นเนี่ยต่างก็ได้รับความเสียหาย เขาบอกว่าเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นถึงโครงสร้างหรือเปล่าดูเสาดิ เนี่ยนะเสาแตกหักเสาบิดงอนะครับผนังอาคารมีการแตกร้าวเห็นไหมเสางอชัดเจนเลยนะ
โค้งเลยเนาะ
โค้งเลยเนี่ยนะฮะ
เห็นชัดเจนเลยนะ
อันนี้ก็ดูแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวใช่ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็มีผนังอาคารเนี่ยแตกร้าวหลุดร่อนร่วงลงมานะครับ
เนี่ย เศษชิ้นส่วนก็ร่วงลงมา
ใช่
เออ
ทางเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้ประชาชนสามารถเข้าไปในอาคารเพื่อเคลื่อนย้ายเก็บสัมภาระทรัพย์สินเท่านั้นแต่ยังไม่อนุญาตให้พักอาศัยเพราะเกรงสุ่มเสี่ยงอาจจะเกิดเหตุพังถล่มก็ต้องให้ทางวิศวกรเนี่ยเขาตรวจสอบโครงสร้างก่อนว่ามันเนี่ยจะได้รับผลกระทบ หนักแค่ไหนอย่างไรแต่ว่าดูด้วยสายตาแล้วก็น่ากลัวนะครับ นี่นะฮะ
ครับ อื้อหือ
โอ้โห
ไม่ใช่ต้นเดียวสองต้นนะ เออเสาเนี่ย
ส่วนที่ห้างเซ็นทรัลลำปางครับพนักงานรวมถึงลูกค้าผู้ใช้บริการหลายพันคนก็ได้มีการเนี่ยวิ่งหนีเอาตัวรอดแบบไม่คิดชีวิตนะฮะ บางคนก็ลงไปชั้นใต้ดินเลยนะฮะ คือรถจอดอยู่
ครับ
นะฮะมาเที่ยวห้างเนี่ยรถจอดอยู่ลงไปเอารถออกมาจากห้าง
เออ โอ้โห
แต่บางคนบอกไม่สนแล้วรถวิ่งออกมาก่อนเลยเอาชีวิตก่อน นี่นะฮะ
แล้วไปขับออกมาก็ใช่ไม่ใช่ขับออกมาได้ทันทีเลยนะ
ใช่ใช่
โอ้โหดู
ก็ การจราจรก็ติดขัดนะครับ ก็ไม่มีอะไรไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บอะไรต่างๆเพราะว่า มันก็สั่นไหวอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็หยุดไปนะครับ
ครับ
ส่วนที่โรงพยาบาลลำปางครับเป็นโรงพยาบาลใหญ่ของภาคเหนือนะครับบรรยากาศก็โกลาหลนะรถกู้ชีพกู้ภัยจากหลายท้องที่ไม่ต่ำกว่า30คันเนี่ยแห่กันเดินทางมาขนย้ายผู้ป่วยโดยเฉพาะที่บริเวณลานจอดรถหน้าโรงพยาบาลประชาชนไม่ต่ำกว่า800คนผู้ป่วยไม่ต่ำกว่า200เตียงนะฮะ มีคุณแม่คนหนึ่งกำลังคลอดลูกนะครับ นี่นะคลอดออกมาแล้วด้วยปรากฏว่าแผ่นดินไหวฮะ
อืม
พยาบาลเนี่ยต้องอุ้มเด็กทารกและนำคุณแม่ออกมาจากอาคารหอพักผู้ป่วยนะครับ นี่นะฮะเพิ่งจะคลอดเลยนะ ขณะเดียวกันฝ่ายโยธาของโรงพยาบาลก็ได้มีการสำรวจอาคาร ว่ามีความเสียหายมีรอยร้าวอะไรหนักหนาเพียงใดหรือไม่นะครับนี่นะครับ
ค่ะ
อืม